ป้าเท่ากับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่หับส้มซ่องน้องนัดพบพ่อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้มีกินพี่น้องเอ้ย
กิน
ตำข้าวปุ้นแซ่บๆซีมือน้องนัดพี่น้อง <laughs> กินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุขุสุคนสุหมองสุบอน
น้ำไปอื่นงาน
กินตำข้าวปุ้น แซ่บๆ
สบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะกินตำข้าวปุ้นนำกันเด้อ
สวัสดีปะลุงยังลูก
ไปดีป้าลุง
ฝีมือ
สวัสดีปีใหม่ปะลุง
สบายดีพี่น้อง
หนึ่งสองสาม สบายดีปีใหม่ท่านผู้ชม
ตอนนี้ชวนกินเหรอ
เห็ดได้ก็บ่เห็ดน้ำโอ้ยจะเป็นร้านสาวค่ะ
เนยลูก
อืม
เฮือแล้วคือ
โอ้
อ้ำอ้ำเงินมาอ้ำให้เนยอ้ำ
เฮือได้
อืม
บ่ให้เนยกระจายเงินนะ
ไว้เอามาไว้
ไหว
อ้ำจะเอาเงินให้สวัสดีปะลุงลูกสวัสดีปะลุงงามๆอนุ
<laughs> กระสากนาง บ่บังคับนาง
มาแต่กิน
แก่เงินเลยเนาะลูกคุณเพิ่นบ่เลยเนาะ
<laughs> จะเป็นคัก คักแน่
ไปกับแม่มันเจอ
ไปนั่งน้ำแม่ผู้ไป
ครับ หมดความไปค่ะ
บ่
ตกตะล่างโอ้ยหล่าลูกผมไป
สบายดีพี่น้อง
อ้ามันหนึ่งอ้ามันหนึ่ง เอาไม่ถูกอ้า
ได้แล้วค่ะ
ผมกับพ่อผมได้เนยเอ้ย ผมเส้นเดียวจนปิวหลับนะหลับตาไปเด้
แกะอีแหละของเบิ่นแกะสองอันแหละ ไปที่มันได้หนึ่งน่ะ
อันหนึ่งมันตกตะล่างเลย
แล้วบ่าวเฮ็ดคือบ่าวว่าเจ้าวันนอก
อ่า
อืม
สั่ง
เดี๋ยวออก
เจอกันจังหน่อยก็มาเต็มหน้าบ่าวอยู่แล้วเนี่ย
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงเอิ้นบ่ตายมากินได้แม่ อุ้ย
เอิ้นมาเอิ้นมาเอิ้นแห้ง
เอิ้นดังๆเอิ้นดังๆ
บ่ มันบ่มเที่ยงนะ
เพิ่นน่ะแม่อะไรเงี้ย
เฮ็ดได้เองนะ
แม่คีบบ่เป็น
มันทำไมมันยาวยืดอย่างเงี้ย โอ้ยห่วงอะไรวะ
ห่วงเฮานั่นน่ะ
แซ่บเนาะ
นี่
เอามา
ตอนนี้แล้วว่าหมักงานเลยนะทุกคนเลย
ญาติแฟนคนอื่น
ว่าพอน้องบิวเราบ่ได้มีผู้บ่าวเช้านะกว่า
ชื่อลูกชื่อ
บ่มีวะ
อืม
มัมลูกมัม
เอาโสดว่าสันซะ
เฮ็ดได้ลูกไม่แม่กินมาไม่แม่กิน
โอ้ย
บอกจะเทื่อแล้ว พัดก้อนเอาว่ะ
ญาติ คนต่ำ
โอ้ย
หายคนต่ำ
โอ้ยคนตำเห็ด เห็ดยังเอา
กินยากขนาดเลย
ปันเด็กเลยพี่น้องเอ้ย
กินยาก
เฮ็ดได้ลูก
กินแบบ
อันนี้กลางข้างข้ออะไร
ผมป่วย
ต้องมือยิบเขาอย่าง
มือเลยใส่เลยเอา
เนาะต้องลงแบบนี้เนาะ
<coughs> โอ้ย
แบบที่ตัวเองถนัดนะ
เออเอามือแล้วบ่ได้ขี้มันภายในขี้บ่เป็น
นั่นแล้วแต่
มาลอง
ให้ว่าไปบุญทันหินแต่ยังน้อยไม่ถูกกิ่ว <laughs> กิ่วเพอ ปานการแม่ลูก น้องนัดน้องข้ามเนาะมีจืดพาไปแต่ยังน้อย ไม่ถูก แม่เนยขี้บ่ถั่วเลย เก็บเอาใส่ปากว่าเฮ็ดได้แม่พะว่าอีก อันซาโอบันโนซิโนได้บอก แล้วมันก็ไม่ถูกคีบแล้วล่ะมันบ่วงตักมันตักบ่ได้เด้
อืม
ไม่ถูกคีบว่าบ่สวยเลยใส่ปากมัน
เฮ้ยพี่น้องเอ๋ยเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดเมื่อกี้นี่โทรศัพท์น้องนัดออดหยอดพี่น้องเอ๋ย
มีพักเลย มาลูกพักสุดยอด
ล่มผัดคัดขากล้องล่มเลยเมื่อกี้นี่โดดเตียงเลย <laughs>
สิโดดอ้าวมันบ่ทันบ่
โดดเอาบ่ทันโดดเตียงเลยเมื่อกี้นี่
อืม
ลมแห้งอะลี
อันนี้แหละ
โอ้ยมา
โอ้ย
คนพบตายเนี่ยมันต้องแล่นว่ายยามใดเนาะไอ้วงล่ะ
เอาไปจักแสดงได้มาเป็นที่
ลุยอย่างเดียวจะนี่วะ ของไผอีกอันนี้นะ
เฮ็ดไรอัน
ของอันนี้
ก็จะว่าเจ้าวันนอกแล้วเจ้าบ่กินคือข่อย
มามพักลูกมามพักพักกะแม่จุน ปลอดสารพิษพี่น้อง
เป็นบุกสะพุย
แม่
ใครจะพูด แม่ขี้บ่เป็นน้ำเจ้าดอกเนยเอ้ยแม่สิเอามือยุบ ยิบอัน
สิเอาได้น่ะนะนี่ล่ะ กำแพง อ๋อเพิ่นก็กินน้ำหมูอีกได้
อย่าเฮ็ดเปื้อนได้
วันน่ะตีกับไอ้นายทุ่มเมื่อวานนี่
เลื่อน
อืม
คือว่าค่อยเทิกนำนั่น เฮิบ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 
เจ้าบ่ย้านจังซี่บ่
มันกระโดดบีบคอ ตัวนี้จังได้อ้าปาก
บอกกับเนยเนาะบอกกับเกินบุ้มเถอะ
ใช่ไหมโดดบีบคอเลยอันนั้น บีบคอนิ่นลงหมอนี่จะได้อ้าปากเขาไปกัดหมอ
มือยิบเอาลูก
ตาย มาเด้อ
คันบ่บีบคอหมอนี่ก็บ่อ้าปากเลย
ต้องใช้หวานใจเพิ่นเงาะบ่ยักนะบ่ลงมาแล้วเทื่อ
บ่าวตายเพิ่นยังลงคลิปให้แม่น้องอาเนยพี่น้องเอ้ยเดลงมานะ
แม่ แม่เอาเนยใส่เพิ่น
จังหน่อย FC บ่าวตายสิถามหาว่าบ่าวตายไปไสน้อคือบ่เห็น กินข้าวเมื่อคืนนี่ก็ถามหาบ่าวตายบ่าวตายกินก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นกินก่อนแล้วเพิ่นก็ลงมานอน
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดบ่ตายนะ
เออมันกินตอนแรกอะเนาะ
แม่น
ตอนเด็กน้อยนะ
อืมมาแล้วโฮมเด้อ รอย่านอยู่บ่นั่น
มามามา
อย่าไป นั่งมา
ตามมาค่ะค่ะ
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยปีใหม่ขอให้มีแต่
เออเรียน อันนั้น
เฮงๆมันๆรวยๆเด้อ FC เบิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เรียนว่า
ครับ
มามาพี่น้อง
ขึ้นมาขึ้นมา
กินข้าว กินตำข้าวปุ้น น้ำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตำข้าวปุ้น
กินแบบบ่าวเท่านะว่าใส่หนึ่งกินแบบ
เอาน้ำบ่
กินแบบไหน
กินแบบยำอ้วกอ้วกนะ
พักผู้ไปผู้ใส่โลดนะ แซ่บๆมันประกาศก็ได้
เรียนกับไป
ถ้าคนบ่มักผัก
มันยิบยาก
อืม
เหี่ยวว่าอะไร
เอามาตำให้มันหมุน มันสิได้
แซ่บบ่น่านี่ครับ
หึ ของไผวะ
ว่า ได้
เนาะ
มือจะนี่ตำข้างๆก็พอน้องวิวก็มือนี่
เมื่อน่ะคือแซ่บกว่านี้บ่
โคตรแซ่บเลยเนาะ
แม่มันต้องเปลี่ยนบรรยากาศต้องไปตำอยู่ตรงคำเหมือน
อืม
เป็นใครอยู่นี่นะ
ตำอยู่ซักก็บอก
ต้องเปลี่ยนบรรยากาศว่าซั่น
น้องคำเหมือนกับบ่แม่ต้องไปตำอยู่ทงหน้า
หาอยู่ไส
อยู่ทงหน้า
อืม
หากแบบว่าในว่าเนาะ
แม่น
แต่ก็พี่เอาว่าซะนี่นะไผว่าซั่น อีได
อื
อุ้ยซะนี่เห็นบ่จักมือสักตีนเลยก่อน
ม
อืม <laughs> ทั้งมือทั้งตีน
ผู้บอกบ่สุภาพนะซะนี่
ดูสายตาฉันสิ
มามา
เอานั่งลง อืม
มาก่อนเลยเด้อ โอเคไหม
อืม
ยับสามรอบนะ
ขากล่องนะ จะเห็นอะไร
เออลมมันคือเงียบเนาะบัดนี้บางกี้นี่มาเป็นหัวเนาะ
เมื่อกี้เนี่ยเอาโทรศัพท์ตกเลยเมื่อกี้นี่
หากล้องเลย
อืมเขาแตก
แม่น้องอันไหนคะมากินอีกรอบปลาลุง
นะแล้วยังอีกเลยนะ
ยาบ่ได้ยังแซ่บ
ซะนี่บ่อยากง่ายๆได้ก็บี้ว่าซะนี่สิอยากบ่อยาก
ปัญญา
อืม
แซ่บเนาะปัญญาแล้ว
ใครยัง
อืม
น่าจะ
เอาละ
เหี่ยซาซา
อืม
ประเดี๋ยวอ่ะ
แซ่บนัวคือเก่า
หาพักไว้มันน้องก๊อฟ
อืม
อืมกินปลาลามโลพัก
อืม ถ้าบ่มักผักบ่ได้
เนาะ ตอนนั้นบอก
กินอะไรคือกันบ่มัก
เขาตายไม่จุดปลอดสารพิษอ่อนๆพี่น้อง
น่า กินแต่แบบบ่าวเท้าแล้วครับ เอากินเบอร์แซ่บเลย
บ่คมบ่เค็มนะผักกาดเนาะ
มาแซ่บ
แซ่บเลย
ว่างๆอยู่หลายคนเลยจัดพี่น้องเอ้ย
น้องแอม
จัดแบบแซ่บๆนัว
กินเป็นหลายๆชนิดเลยผิวดีเขาว่า
บ่
อืม
ตาย
นี่มาทุกข์กันบ่ทันนะบ่ดีกับผิวอะ เก็บมื้อละกำมาใส่แกงใส่ตำ
แกงใส่หมูเด่นบ่
อืม
อืม
ๆแกงปลาแกงเขียดใส่หมักเล่นแซ่บ
เจ้าแม่จุดน่ะมักเลย
บ้านเฮาใส่ผักชีลาวพ่อพี่น้องเอ้ย
เราเรื่องผักชี
อืม
แล้วก็
ลาว
อันนั้น ผักดังขม
ๆแม่นใส่คือกันนั่นแหละ
อืม กำลังโป่ง
อ้อมเกียด
เอาบ่ได้ใส่หม้อบ่คะ
หึ
บ่ได้ใส่หม้อบ่
บ่บ้านเฮาอ้อมแต่อู
นึกว่าใส่หม้อซะดอก ใส่นั่นใส่นี่เริ่มใส่หม้อ
เอาได้ไหม
เริ่มเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเริ่มกวนแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วยั่วแล้วยั่วแล้วตอนนี้
มาลูกป่ะ
ยั่วโมโหเด้อพ่อพี่น้องแม่นยั่วยังเด้อ
จ้าไปเลยจ้า
เนยฮะ ตอนนี้ป่าเริ่มยั่วเด้อพ่อแม่พี่น้อง
จ้า
จะไปเห็นเขานุ่ยได้นุ่ยให้ได้
ยั่วก็บ่แม่นยั่วอย่างอื่นดอกยั่วโมโห
อืม
อืม
อู้
เก่งนะยังเก่งนะ
อยากบอกยังไง มาเบิ่งดูเขานอนในเฟรมตัววัวเบรกเลยนะ
กี้ตะกี้บ่ให้บายบ่
ยากไหน
กี้ยาก
เดี๋ยวนี้ห่วย
มาคุมเมืองลายมันบ่ยาก
แต่มาตาหน้าเพิ่นหายเด้อล่ะ
มาเบิ่งดูเบิ่งดูตัวหัวเลย น้องเนยว่านั่นน่ะ
บางป่าลุงยับมายับมา ยับมาพี่
พนังพุลูก
เออ
พนังยามานังพี่ลูกยามานังใกล้ๆแม่พี่
ยังสิสูงๆนะลมพัดมาเถอะตีพัดตาก็จะลงใส่
เอาแม่เอาหายอ่ะ
อืม
บ่ตายแล้วเนาะ
มันใส่ได้ไหม
แก้อีกแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วยั่วอีกแล้วยั่วอีกแล้ว
อันนี้ก็สิเฮ็ดแล้วนี่เนาะ
ป้าแสบตามน้อยโผล่ไปจัง
ยั่วแล้วยั่วแล้ว
แล้วเนยซ้ำเถื่อขาวมากเลย
บ่พาพอน้องเบลมาจากเถื่อซะนี่จะให้บ่ตายแล้วพี่น้องเอ้ยแกล้งบ่ตายพี่น้องแกล้งเพิ่น
อืม
ตอนนี้ว่าหลายเถื่อแล้ว
แกล้ง
ไอ้เรื่องกับบ่มาจะเถื่อว่าซั่น
มาเบิ่งสิหายดอก เนาะ
อืมมันเจ้าหายโลดมา
คันหายเรามา
ว่าไปว่ามาก็ยังคิดเห็นแหละห้อยเยี่ยมพอน้องเบลอยู่ได้นี่
อืม น่ะเนยยังหูจักเลย กูว่าซันนี่บ้านนะให้ก่อนซันนี่เนย
เนย เอ้ยหายก่อนเนย
บ่มีวะเนี่ย ทั้งบ่มีวะ หือ
ป้าแต่พี่น้อง เห็ดหยังกับบ่เหลือ
อื มครับ
อืม
พอดีเนาะ พอดีแซ่บๆสร้างกับบ่เหลือพี่น้อง
ผักกาดอันเบิดเด้ อันเบิดผักกาด
เสื้อกับบ่อิ่ม
รอให้ซันนี่ลุกบ่ลุกจะเถื่อเพิ่นน่ะ
บ่ลุกแล้ว การกิน
กินหลายคนเนาะกินคนเดียวก็บ่แซ่บ
แม่การกินไม่หมดเราก็ไม่อยาก
งาน หึ
กล้องเลย เก็บไป เดี๋ยวมาปิดทางนี้เลย
อืม
เก็บเป็นแกนเลย กินมันเบิดเลยเป็นจังสิปิด บ่เบิดยังบ่ปิดจ้ะ
ใส่ใส่ใส่ น่ะมันก็
อืม
เสียดาย
เฮ้ย จะนั่งแบบนั้นแล้วเอาทางเจ้านั่งแบบไหม
ยังไงครับ
เอาทางเจ้าดิคือนั่งแบบนั้นมันเต็งท้อง
มอเคยนะนี่ แม่ต้องหาจังหน่อยเด้อ
ยังไม่ลง
แม่จะเอาสาหา
แต่จะนั่งคัตมาแต่นั่งบ่เป็น
พ่อบอกเลย
กับขากับเขานั่งคัตมาตรงนี้นี่
แม่อุ้ย
แบบนั้นบ่
แม่น้ำใจ
มันแบบ
โอ้ได้แม่ไปเอาให้บ่
มันบ่ลงอะไรกับโอ้ขาบ่ฉีกบ่เลื่อนอะไร
อืม
ขาสั่น
เอาบทสี
น้ำตู้น้ำ
อะไรขาสั่นเนาะตอนนี้ มันบ่เกี่ยวนะว่ะคันคนเตี้ยเอาขาสะบัดไว้แต่ว่า เนาะไอ้ได้
เนาะ อืม
นั่น ลงชงหัด
กินอิ่มเลย กินแบบหยัดๆเลยทุกคนเลย
ลูกกับบอส่วนน้องสาวตัวมานำเนาะ
น้องสาวน้องสาวว่าพี่บ่อยู่
มาดู
ดินดินดิน
ไปบ้านนาดูป่ะ
แม่
ดินดิน ดินดิน
น้องสาวเขาหมักแล้วขันตำดูเนี่ย
อืม
หมักกินตำเลย
มาหมักเมื่อนั้นไม่มาตำหุ่งกินนะเนาะ
หมักกินแบบ ตำนั่นตำนี่
มันหมัก
แม่ว่า แม่
เหยาะใส่เตงไหน
ชีวิต เฮ้ย ชีวิตคู่น่ะได้เห็นแต่โต โตแล้วแบบเบิ่งคือ
สบายสบาย
สบายสบายอะไรไหม
ไปเธอกับป้า
พี่น้องคลิปนี้เราก็ขอจบแบบเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุขคนสบายดี
สวัสดีปีใหม่ปะลุง